ฝีมือขนาดนี้ ผมไม่อ้อมมือให้แล้วนะครับ ผมเจอผู้หญิงที่ผมรัก แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วย
หนูนิ่ม
เจ้านี่มันก็สวยไม่แพ้พี่สาวเหมือนกันนะ
ฉันอยากให้อาจารย์ ไปจัดการกับนางไศลาคืนนี้เลย